สวัสดีครับ วันนี้โอกาสดีที่จะ แนะนำ ชื่อช่องช่างเกษตร ผมช่างหลัง คือ ช่องช่างเกษตรที่มา ก็คือตรงๆเลยนะครับ ก็มีอาชีพเป็นช่าง ช่างก็เกี่ยวกับช่างกลึงช่างเชื่อม เอ่อ งานโลหะ เหล็กสแตนเลสนะครับ ส่วนอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นเกษตรกรก็คือ การทำนานะครับ ซึ่งทำนาก็ ทำเพิ่งทำประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ ก็ได้สัมผัสกับ ชีวิตคือ อาชีพทำนานะครับ ก็เข้าใจ หลายๆอย่างว่า ทั้งกว่าที่ว่าจะได้ ผลผลิตหรือว่า เมล็ดข้าวที่จะออกมานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ซึ่ง วันนี้ จึงเป็นที่มา ที่ผมตั้งใจที่จะทำ อุปกรณ์ หรือว่าชิ้นงาน ชิ้นงานที่ อะไรบางอย่างที่จะสามารถที่จะ ช่วย ช่วยชาวนาในในในเรื่องเอ่อ การ ลดลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ จึง มีที่มานี่นะครับ ที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือขุบ ขุบย่ำนา ซึ่ง ขุบย่ำนาก็ มีมีบางบางท่านส่วนมากทางภาคกลางก็จะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ แต่แต่ขุบขุบที่ผมทำเนี่ยมันจะ มีความแตกต่าง มีความแตกต่างจาก ที่ที่ทำทั่วไปอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับที่ที่ แต่มั่นใจว่า ทำเกิดจากความเข้าใจแล้วก็จะเกิดจากความทดลอง มานะครับขออนุญาตถือถือกล้องเองนะครับ นี่นะครับขุบ ย่ำนาที่ผม สร้างมันขึ้นมาครับ แสง อาจจะ อาจจะจะจะพอดูได้นะครับ ซึ่งขุบย่ำนานะครับขุบย่ำนาเนี่ย มีมีอยู่สองจุดสำคัญสำคัญที่ ที่รับแรง รับแรงรับแรง จากการใช้งานสูงก็คือช่วงคอนะครับ ช่วงคอขุบเนี่ยครับ ช่วงคอขุบ แล้วก็ ช่วง ชุดนี้นะครับชุดนี้คือชุด รับแรงเสียดสีเสียดสีในการกดนะครับ สำหรับขุบย่ำนาตัวนี้ก็มีขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับก็คือความยาว จาก ความยาวของฐาน ฐาน เอ่อเอาเรียกเป็นความความกว้าง การทำงานของขุบนะครับอยู่ที่ประมาณ เมตรหกสิบนะฮะโดยโดยวัดนอกนะฮะเมตรหกสิบ ครับ เมตรหกสิบ แล้วก็จะมีที่นั่งนี้คือที่ปรับสามารถที่จะ เลือกปรับ ใช้ได้ การรถไถ เดินตามทุกรุ่นนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จาก จากด้านหน้าเลยนะครับ สิ่งที่จะเห็นแตกต่างจาก ขุบตัวไผ่ก็ก็คือสปริงนะครับ สปริง ทำไมผมถึงต้องใช้สปริง เพราะว่า เวลาทำงานจริงเนี่ยการดึงเนี่ยสปริงตัวนี้คือสปริงผมสั่งทำพิเศษนะฮะจากจากจากโรงงานเลยนะครับ ก็มีการคำนวณการรับแรงมาแล้วนะครับ คือสปริงจะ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 ถูกดึงถ้าไม่มีสปริงตัวเอ่อบูท บูทตัวนี้ก็จะรับแรงเต็มๆนะฮะเวลากระชากเนี่ยคือฟิลก็ลักษณะคล้ายๆว่า รถมี มีโช้คก็ไม่มีโช้คนะฮะรถจักรยานมีโช้คก็ไม่มีโช้คนะฮะเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ไล่มาก็จะมาถึงตัวปรับ ตัวปรับถาดนะฮะถาดตัวนี้ ถาดตัวนี้จะมีที่ปรับนะครับปรับความลึก ตื้น ในการ กดหรือว่าการทำงานกดโคลนความลึกของของโคลนนะครับ ทีนี้ผมจะให้มาดู ความแตกต่างระหว่างที่ อีกจุดหนึ่งที่ว่ารับแรงมากๆเออตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกขุบอีกตัวหนึ่งที่ผม ทำไว้นะครับ นี่นะครับ ขุบคือก่อนที่ว่า จะเป็นรูปเป็นร่างนี่ต้องมีการตั้งศูนย์อย่างดีนะครับต้องมีการตั้งศูนย์ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก เหล็กพิเศษที่ชุบ คือ hard chrome hard chrome hard chrome คืออะไร hard chrome ก็คือ เอ่อ hard ก็คือแข็ง chrome ก็คือโครเมียมก็คือไม่เป็นสนิมนะฮะคือเข้าใจง่ายๆก็คือเป็น เหล็ก เหล็กเกรดเดียวกับที่กระบอกไฮดรอลิกนะครับกระบอกไฮดรอลิกที่ เขาใช้ งานเกี่ยวกับ รับแรงสูงๆนะฮะพวกนี้ เป็นที่เห็นเห็นทั่วไปนะฮะพวกแมคโครหรือว่าพวก รถ ยกอะไรต่างๆที่มีกระบอกไฮดรอลิกนี่เกรดเดียวกันครับเป็นเหล็กเกรดเดียวกัน และตัวนี้ ตัวนี้หน้าสัมผัสหน้าสัมผัสกับบูชตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสหนาสิบมิลฮะ หนาสิบมิลซึ่งเวลาการทำงาน การทำงานก็จะตัวนี้ก็จะสัมผัสกันจะจะจะชนกันตลอดนะฮะเวลาเขาบด ขยี้โคนทำงานนะนะครับตัวนี้รับแรงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องบูชต่อไปครับ นะครับตัวนี้จะทำเนี่ยผมจะให้ดูแยกออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ เอ่อ ตัวนี้คือ เอ่อกันโคลงนะฮะกันโคลงเวลา ขุบ เวลาเราขึ้นคันนาหรือว่า พื้นแข็งๆตัวนี้จะช่วยไม่ให้ใบขุบเนี่ยกด กดอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับเอ่อผมลืมบอกไปครับเอ่อตัว ตัว ขุบตัวนี้ลูกลูกขุบเนี่ยสี่นิ้วนะฮะสี่นิ้วใบนี้ หนา รวมๆห้ามิล สี่จุดห้า นะฮะ สี่จุดห้า สี่จุดแปด อะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ถือว่าจากการทำงานจริงนี้โอเคครับ โอเคฮะ ฐานแนวแนวเชื่อม แนวเชื่อมเต็ม ครับ ทีนี้เรามาดู เรามาดูบูท อันนี้สปริง สปริงที่ อันนี้ตัวที่ยังไม่ได้ทำสีนะครับ ที่ผมสั่งโรงงานสปริงมาโดยเฉพาะนะครับ แล้วนี่คือบูท บูทที่ผมใช้ เอ่อ บูทตัวนี้ บูทตัวนี้ ทำจากพลาสติก พลาสติกวิศวกรรมก็คือ เป็น เอ่อ ปอมนะฮะ ปอม ปอม เป็นพลาสติกวิศวกรรมตัวหนึ่งที่ผมเลือกใช้ เหตุผลที่ผมเลือกใช้คือมันมีความ แข็งและทนการเสียดสีสูงมากนะครับ ทนการเสียดสีสูงมาก นะครับ ซึ่ง เวลาใช้งานจริงเนี่ย บูทตัวนี้จะรับ รับแรง รับแรงมากฮะ แรง แรงเสียดสีต่างๆในการบดนะฮะ ซึ่งอยู่กับโคลน นะครับ ซึ่งอยู่กับโคลน อันนี้ผมจะให้ดูบูทตาม ตาม ตามท้องตลาดนะครับ บูทตามท้องตลาด เนี่ยก็คือ rubber ธรรมดานะครับ ซึ่ง อันนี้คือ อันนี้คือ สิ่ง สิ่งที่ว่ามัน มันเกิดจากการใช้งานจริง แล้วก็ บูทที่ว่ารุ่น รุ่นพวกพี่ๆผมใช้มานะฮะ ที่ว่ารุ่นเก่าว่างั้นเถอะนะฮะ ที่ใช้มาแล้วมันดูสภาพดีครับ รอยผ่านการใช้งานจนขาดจน จนถึงเหล็กเลยว่างั้นเถอะนะฮะ ตัวนี้ฮะ ผม ผมจึงวิเคราะห์มาแล้ว ยังไง ต้องใช้แบบ เออ หาวัสดุ อะไรที่จะให้มันเหมาะสมที่สุดนะฮะ ก็จึงเลือกเป็นตัวนี้นะครับ จึงเลือกเป็นตัวนี้ครับ นะครับ ภาพ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ มุมนี้ ส่วนความ ความ ความสูงของเก้าอี้เนี่ย เก้าอี้ที่นั่งเนี่ย ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เซนนะฮะ ซึ่งผมได้ทดสอบมาแล้วว่ามัน นั่ง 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 นั่งได้โอเคนะครับ นั่งได้สบายพร้อมที่เวลาจะยกบังคับ เลี้ยวบังคับรถเนี่ยโอเคนะครับ ส่วน ส่วน ส่วนรูนี่ก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของ รุ่นแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นรถไถ เดินตามแต่ละรุ่นนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอออีกเรื่องหนึ่งครับ ถาดถาดตัวนี้นะครับถาดตัวนี้จะเห็นว่าอัน ตุ่มๆนี้คืออะไร คือ ผมใช้ ผมใช้การยิงรีเวตนะฮะ การยิงรีเวต เหตุผลทำไมถึงต้องใช้การยิงรีเวต เพราะว่าการทำงานจริงเนี่ยถาดตัวนี้มีความมีมีมี เอ่อมีความ รับแรงพอสมควรเลยนะครับในในการดันโคลนหรือว่าดันน้ำซึ่งจะรับภาระ พอสมควรนะฮะ ทีนี้โอกาสที่ว่าการสึกการอะไรใช้ไปนานๆเนี่ย มีแน่นอน ซึ่งเวลา ถ้ามันเกิดการชำรุดขึ้นมาเนี่ย เอ่อ เราสามารถที่จะ แกะตรงนี้ออกได้เลยนะฮะแค่เพียงแค่ใช้ เพียงแค่ใช้สว่าน เนี่ยครับโทษนะดูด้านล่างนะฮะ ยิงเจาะเข้าไปแล้วก็แกะออกครับแกะออก แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นใหม่เข้าไปได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นการเชื่อมนี่จะเป็นงานยากพอสมควรเลยนะฮะเวลาแกะออกถ้าเราเชื่อมด้านนอกเนี่ยฮะเออเชื่อมเชื่อมเนี่ยครับ ก็เลย ทำไว้เผื่อเผื่อเลยนะครับตรงนี้ ครับ มาดูนะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้คืออะไร เอ่อภาพอาจจะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งครับ อ่าครับ อันนี้คือคือน็อตน็อตตัวนี้เป็นเป็นน็อตสแตนเลสนะฮะน็อตผมใช้เป็นน็อตสแตนเลส เอ่อ มีหน้าที่คือ ล็อกบูท ล็อกบูทไว้นะฮะ ไม่ให้ขยับหรือว่าถ้าเราแกะมาเราอาจจะใส่ จระบีหรือน้ำมันเข้าไปก็ก็ก็ได้ครับเพียงแค่แกะออกมานะฮะ นะครับ ซึ่งทุกอย่างผมมีการตั้งศูนย์หมดนะฮะพวกนี้ฮะตั้งศูนย์หมดครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเอ่อขออนุญาตใช้คำว่าเพื่อนๆนะฮะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูการทำงานจริงนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆจากการทดลอง ดูเหมือนจะขับช้าใช่ไหมครับ เหตุผลก็คือ หนึ่ง วิ่งนาค่อนข้างเล็ก ผมกลัวเวลาเข้าโค้งจะอันตรายนะครับ สอง ก็คือผมยังไม่มีความชำนาญเท่าที่ควรในการขับรถไถเดินตามนะครับ แต่ก็ยังมีความรู้สึกสนุกนะฮะ ในการใช้งานแล้วก็ผลงานที่ออกมาครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ตามหรือตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ สำหรับสเปคนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หรือเพื่อนๆอยากจะได้เฉพาะลูกขุบหรือสเปคที่แตกต่าง จากนี้ออกไปก็สามารถสอบถามได้ สอบถามข้อมูลได้ ทุกๆช่องทาง ทุกๆช่องทางเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ